ดูบรรยากาศหม้องเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เห็นดอกไม้มันงามๆก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นี่เป็นอันหม้องเฮ็ดงาน ของยาย ยายเพิ่นบ่ได้ดูแลอิหยังมากมายเดะแต่ว่าของเพิ่นมันคืองามแท้ คนเฒ่าเพิ่นมักปลูกดอกกล้วยไม้เนาะ แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยดูแลอิหยังมากมายเดะแต่ว่างามงามพี่น้อยเคยซื้อมาเลี้ยง ทะนุถนอมว่าซั้นเดะจ้ะ แต่ก็บ่เคยรอด ตายทุกต้นจ้ะ แต่ว่าเห็นบ้านคนเฒ่าที่ไปเฮ็ดงานให้เพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ดูแลอิหยังมันมากมายเดะแต่มันคือออกดอกดีแท้ เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะก็งามคือกัน นี่ เบิ่งต้นนี้เบิ่ง กำลังออกดอก เป็นดอกกันตุ่มๆอยู่เนี่ยกำลังบาน นี่ก็บ่ค่อยได้ดูแลอิหยังมันนี่ก็งาม อันนี้นั่น ต้นอันนี้พี่น้อยซื้อมาให้เพิ่นดอกพี่น้อยเห็นมันงามดี ซื้อมาให้เพิ่น แล้วมาแยกใส่กระถางน้อยๆให้เพิ่น อันนี้ต้องรดน้ำเหมือนบ่อยๆจ้ะต้นอันนี้มักน้ำ มื้อนี้ ไอ้ทางหมอของยายเพิ่นโทรมาเนาะจ้ะเนาะโทรมาหาพี่น้อยเนาะบอกว่าให้จัดยาให้ยาย นี่เด้อว่าซั่น ยายเพิ่นกินยาเพิ่นเริ่ม เริ่มสิงงในการกินยานะเพิ่นก็มอบหมายให้พี่น้อยต้องมาคอยจัดยาใส่กล่องให้ยาย ของแต่ละมื้อละมื้อเนาะ กินมื้อใดมื้อใด จักเม็ดจักเม็ดจั่งซี้นะ พี่น้อยต้องมาจัดใส่กล่องให้ยายเดะนี่หมอเพิ่นก็เขียนจดหมายกำกับเอาไว้นำว่า ยาชนิดใดใส่ ไปจักเม็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ส่วนยาก็จะอยู่ในนี่ ยาคนเฒ่าเนาะยาไอ้ ละลายลิ่มเลือด ยาลดเบาหวานอิหยังจั่งซี้นะจ๊ะนี่ หมอเพิ่นก็เขียนเอาไว้ให้ แล้วเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเธอจัดใส่กล่องให้ยายเพิ่นเด้อ สำหรับอาทิตย์หนึ่งนะ พี่น้อยก็ต้องมาจัดการให้เพิ่น ทุกอาทิตย์ต้องอั่นเอายาใส่กล่องนี้ให้เพิ่น นี่ก็เป็นงานใหม่ที่ต้องเบิ่งยาย เป็นหมอจำเป็นแล้วจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังหรอก แค่จัดยาใส่กล่องให้เพิ่นซื่อๆแต่ก็เบิ่งว่ามันต้องใช้ยาชนิดใดยี่ห้อใด ต้อง กินมื้อใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนเฒ่าก็มีหลายโรค ต้องกินยาประจำเพิ่นกินเองเพิ่นก็กินเนี่ยให้เพิ่นแกะกินนี่ บางเที่ยกินแล้วก็ลืมแล้วก็มาแกะกินอีกเลย เพราะปันขนมเลยบัดนั้นนี่ มันก็เลยรู้สึกว่า มันสิมั่วซั่วนะแต่หมอเพิ่นก็เลย ต้องให้ใส่กล่องให้กินแต่ละมื้อเอา นี่จ้ะ อัปเดต อัปเดตให้เบิ่ง พี่น้อยกลายเป็นหมอจำเป็นไปซะก่อน บรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศข้างนอก อากาศบ่ดีปานใดดอกมื้อนี้มืดๆครึมๆฝนตกซ้ำเด้นี่ปรอยๆซ้ำเด้นี่ โอเคจ้ะอัปเดตให้เบิ่งหม้องเฮ็ดงานเนาะเดี๋ยวพี่น้อยเฮ็ดงานต่อก่อนจ้ะเดี๋ยวจะได้จัดยาให้ยายแล้วก็ เบิ่ง อาหารการกินกับข้าวกับน้ำเพิ่นต้องไปจับใจ กับข้าวให้เพิ่นนำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้าเพื่อนๆทั้งหลาย